ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่ 14 บัตรพนักงาน หลิงยวนเหลียวหน้าไปมองมือของหลัวคังอันที่โอบอยู่บนไหล่ของตนเอง คล้ายไม่ค่อยชินสักเท่าไรจึงสะบัดไหล่เล็กน้อย แต่หลัวคังอันกลับไม่รู้สึกตัวมือยังคงไม่ปล่อยออกปากยังคงพูดพร่ำไม่หยุดคล้ายทั้งสองคนกลายเป็นพี่น้องกันในพริบตาอย่างไรอย่างนั้นท่าทีดูใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอย่างมาก ในตอนที่กวาดมองดูฉากแสงที่อยู่ตรงหน้าสายตาของหลิงยวนพลันหยุดชะงักบนฉากแสงมีใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นมาอีกครั้งฉินเต้าเปียนและหลิวจอวินปรากฏตัวแล้ว ดูแล้วเหมือนงานเปิดตัวสถานีออกอากาศของเมืองปูเชวิยอจะมีความสำคัญอย่างมากทั้งสองคนเองก็ไปร่วมแสดงความยินดี ใบหน้าแล้วใบหน้าเล่าที่ปรากฏขึ้นมาบนฉากแสงบางใบหน้าหลิงยวนก็รู้จักเช่นกันเพียงแต่พวกเขาไม่รู้จักหลิงยวนเท่านั้น สมัยที่เขายังอยู่ในเมืองปูเชวิยอเขาก็รู้แล้วว่าใบหน้าบางใบหน้าที่อยู่บนฉากแสงคือคนสำคัญของเมืองปูเชวิยอเห็นได้ชัดว่าคนดังจำนวนไม่น้อยของเมืองปูเชวิยอต่างมาร่วมงานนี้ กระทั่งหลัวคังอันหุบปากลงจู่ๆหลิงยวนจึงถามขึ้นมาประโยคหนึ่งว่าได้ยินว่าพี่หลัวเคยสู้กับป้าหวังแถมยังทำให้ป้าหวังบาดเจ็บสาหัสด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลัวคังอันก็ลุกขึ้นดูดซิก้าที่อยู่ในมือพลางทิ้งตัวนั่งกลับลงไปบนเก้าอี้ที่อยู่ตรงข้ามท่าทางคล้ายรู้สึกทอดถอนใจเป็นอย่างมากเขาถอนใจพลางกล่าวว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าไปพูดถึงมันเลยหลิงยวนคล้ายรู้สึกสนใจเป็นอย่างมากจึงยิ้มเล็กน้อยพลางกล่าวพี่หลัวทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ผมกลับไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอยากรู้จะแย่แล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิพี่หลัวหรือที่พี่ไม่ยอมเล่าเป็นเพราะไม่เชื่อใจผม หลัวคังอันส่ายศีรษะพลางยิ้มเจือนในเมื่อนับแต่วันนี้จะต้องทำงานร่วมกับน้องหลินอย่างนั้นฉันก็จะไม่ปิดบังน้องหลินแล้วกันเพียงแต่เรื่องบางเรื่องนายแค่ฟังฟังก็พออย่าเอาไปเล่าต่อข้างนอกไม่อย่างนั้นมันจะสร้างปัญหาให้ฉันได้หลิงยวนพยักหน้าได้ตกลงตามนี้พูดไปแล้วเรื่องมันยาวอย่างนั้นฉันจะเล่าให้ฟังสั้นๆก็แล้วกัน หลัวคังอันทำท่าเหมือนเศร้าใจที่ต้องนึกถึงเรื่องเก่าผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนบุกโจมตีเมืองหลวงมหาวิญญาณชั่วร้ายพันกว่าตัวเปิดฉากโจมตีอย่างกระทันหันทำลายข่ายพลังป้องกันผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณของเมืองหลวงรีบเข้าไปสกัดเอาไว้ฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นการต่อสู้ครั้งนั้นเรียกได้ว่าน่าเศร้าใจเป็นอย่างมากเมืองหลวงที่ใหญ่โตขนาดนั้นกลายเป็นเศษซากปรักหักพังไปเกือบครึ่งเหล่าพี่น้องและตัวฉันออกไปสู้โดยไม่คิดถึงความตายทันใดนั้นพลันเห็นท่านสองที่สู้อยู่กับป้าหวังกำลังเพลี่ยงพล้ำเมื่อพูดถึงตรงนี้เขาก็คล้ายกลับไปยังสนามรบที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดมือไม้วาดไปมาขณะนั้นป้าหวังกำลังจะแทงศีรษะเทพมหาวิญญาณของท่านสองท่านสองกำลังอยู่ในช่วงเวลาวิกฤต สถานการณ์คับขันเป็นอย่างมากฉันเสี่ยงชีวิตฝ่าวงล้อมของกลุ่มสนับสนุนราชวงศ์ก่อนเข้าไปในทันทีรีบถีบป้าหวังจนกระเด็นลอยออกไปช่วยท่านสองฝ่าวงล้อมออกมาได้หากไม่เป็นเพราะการถีบของฉัน จู่ๆหลัวคังอันพลันโบกมือไม่อยากพูดอะไรอีกหลิงยวนร้องอ้อความหมายของพี่หลัวคือเป็นเพราะพี่ถีบป้าหวังจนบาดเจ็บสาหัสมิเช่นนั้นแล้วท่านสองก็ไม่แน่ว่าจะสังหารป้าหวังได้ หลัวคังอันคีบซิก้าเอาไว้ในมือพลางชี้หลิงยวนและตัวเองเรื่องบางเรื่องเรารู้อยู่แก่ใจก็พอไม่จำเป็นต้องพูดออกมาจนหมดเพราะถ้าพูดออกไปแล้วมันจะสร้างปัญหาให้ตัวเองได้ดูฉันเป็นตัวอย่างสิฉีกหน้าท่านสองจนโดนลบชื่อออกจากบัญชีรายชื่อเซียนผู้พิทักษ์เทพเองก็ไม่เอาฉันนาย ใช่น้องหลิงฉันยังไม่ได้ถามนายเลยในเมื่อนายก็มาจากหลิงซานอย่างนั้นตำแหน่งในสภาเซียนของนายคืออะไรหลิงยวนกล่าวยังเรียนอยู่ที่หลิงซานยังไม่จบกำลังพักการเรียนออกมาหาประสบการณ์ หลัวคังอันร้องอ้อก็ว่าแล้วเชียวถ้าเข้าไปอยู่ในบัญชีรายชื่อเซียนก็จะได้อยู่ในสภาเซียนสบายๆแล้วว่าจะออกไปวิ่งทำงานกับบริษัทข้างนอกได้อย่างไรอีกทั้งสภาเซียนก็ไม่มีทางอนุญาตด้วยที่แท้ก็ยังเรียนไม่จบออกมาหาประสบการณ์นี่เองมิน่าล่ะหลิงยวนกล่าวถามอีกว่าตระกูลฉินจ้างพี่หลัวมาพวกเขาจะให้พี่ทำอะไร หลัวคังอันดูดซิก้าปื้ดอหนึ่งพ่นควันออกมาพลางกล่าวก็ย่อมเป็นเรื่องที่ฉันถนัดควบคุมเทพมหาวิญญาณยังไงล่ะหลิงยวนขมวดคิ้วเป็นแค่หอการค้าธรรมดาจะควบคุมอาวุธวิเศษแบบนั้นไปทำไม หอการค้าจะแอบควบคุมของแบบนั้นโดยพลการได้อย่างไรพวกเขาจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางเมืองปูเชวิยอแล้วแน่นอนแล้วก็ลงชื่อกับทางสภาเซียนไปแล้วหลัวคังอันพูดถึงตรงนี้ก็งุนงงขึ้นมานายเองก็ไม่รู้เหรอว่าพวกเขาให้ทำอะไรหลิงยวนกล่าวเลยมาถามพี่หลัวไงหลัวคังอันพลันหัวเราะแห่แห่พลางกล่าวความจริงฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไรตระกูลฉินทำลับๆล่อๆไม่ยอมบอกอะไรสรุปแล้วก็คือให้ฉันทำความคุ้นเคยกับเทพมหาวิญญาณของทางหอการค้าอยู่เรื่อยๆไม่ยอมบอกก็ช่างอย่างไรเสียก็เซ็นสัญญากับตระกูลฉินไปแล้วขอเพียงอยู่ในขอบเขตของสัญญาพวกเขาให้เงินฉันขายแรงมันก็ไม่มีปัญหาอะไร กล่าวจบก็ลุกขึ้นดับซิก้าที่อยู่ในมือเหวี่ยงมืออย่างผ่าเผยได้มารู้จักน้องหลินฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเย็นนี้หลังเลิกงานฉันเป็นเจ้ามือเองพวกเราไปเที่ยวให้สนุกกันหลิงยวนเองก็ลุกขึ้นมาเช่นนี้ตอนนี้พวกเราควรจะทำอะไร หลัวคังอันกล่าวเล่นนอนฝึกฝนนอนเปื่อยนายอยากทำอะไรก็ทำขอเพียงไม่ผิดกฎการทำงานก็พอหลิงยวนงุนงงไปทันทีรีบกล่าวว่าผมรู้ว่าพี่หลัวดูแลผมแต่มันก็ไม่ใช่ดูแลกันแบบนี้ถ้าปล่อยให้คนอื่นเห็นผมรับเงินเดือนแล้วไปเที่ยวเล่นแบบนั้นผมก็ไม่สามารถแก้ตัวได้อย่างน้อยผมก็ควรจะทำอะไรให้พอเป็นพิธีบ้างคนอื่นจะได้ว่าอะไรไม่ได้ เขาไม่อยากให้ฉินอีมีข้ออ้างอะไรมาสร้างปัญหาให้เขาได้ในเมื่อมาตระกูลฉินแล้วเขาก็คิดจะอาศัยที่นี่ปกปิดตัวตนทำงานใช้ชีวิตไปวันๆอยู่ที่นี่ หลัวคังอันหัวเราะฮ่าฮ่าขึ้นมายกมือขึ้นมาตบไหล่ของเขาน้องชายนายคิดมากไปแล้วนี่ไม่ใช่ว่าฉันกำลังดูแลนายแต่เป็นเพราะว่าวันนี้พวกเราไม่มีอะไรให้ทำจริงๆหากไม่เป็นเพราะหอการค้ามีกฎว่าห้ามไปไหนมาไหนโดยพลการในเวลาทำงานตอนนี้ฉันคงจะพานายออกไปเที่ยวแล้วหลิงยวนไม่เข้าใจไม่มีอะไรให้ทำหลัวคังอันกล่าวเฮ้อนายก็อย่าสงสัยนักเลยฉันเองก็กลุ้มใจเหมือนกันพวกเขาให้ฉันปรับตัวกับเทพมหาวิญญาณของหอการค้าแบบวันเว้นวันไม่รู้ทำอะไรกันเหมือนจะทำการปรับอะไรบางอย่างบนตัวเทพมหาวิญญาณที่อยู่ในค่ายผู้พิทักษ์เทพทางด้านนั้นหลิงยวนพบถึงประเด็นสำคัญในปัญหานี้อีกครั้งค่ายผู้พิทักษ์เทพ หลัวคังอันกล่าวใช่นะสินายไม่รู้เหรอที่ทำงานของพวกเราสองคนไม่ใช่ที่นี่แต่เป็นค่ายผู้พิทักษ์เทพของเทพมหาวิญญาณของเมืองปู่เทวี่ยอแล้วก็มีแต่ที่นั่นเท่านั้นที่ค่อนข้างเหมาะสมเราจะนั่งปรับตัวกับเทพมหาวิญญาณที่หอการค้าก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้นไม้ใหญ่ต้นนี้จะทนรับไหวเหรอ พรุ่งนี้อย่ามาทำงานสายและจะมีคนส่งพวกเราไปที่ค่ายผู้พิทักษ์เทพที่อยู่นอกเมือง อีกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรมีเวลาให้พักผ่อนดีจะตายไม่ใช่เหรอ เออใช่ที่นี่เอาไว้ใช้รับแขกไม่ค่อยสะดวกเท่าไรห้องทำงานนายอยู่ที่ไหนเหรอพาไปดูหน่อยสิหลิงยวนกล่าวไม่รู้สิผมเพิ่งมาทำงานวันแรกน่าจะต้องรอให้พวกเขาเตรียมให้ หลัวคังอันกล่าวท่านประธานเป็นคนพาตัวนายมาพวกที่อยู่ข้างล่างไม่กล้าชักช้าแน่น่าจะรอไม่นานป่ะพวกเราไปรอฟังข่าวที่ห้องทำงานฉันแล้วกันหลิงยวนยังไม่เคยชินกับที่นี่อีกทั้งไม่มีที่ให้ไปจึงตามหลัวคังอันไป จุลภาคจุลภาคจุลภาคภายในห้องประชุมขนาดใหญ่ห้องหนึ่งฉินอีกำลังทำการประชุมกับคนกลุ่มหนึ่งอยู่ ด้านนอกประตูมีคนโผล่หน้าออกมาพยักหน้าให้กับไปหลิงหลงไปหลิงหลงค่อยๆลุกออกไปทันที หลังกลับมาถึงห้องประชุมไปหลิงหลงก็เดินไปหาฉินอีที่นั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธานโน้มกายลงกระซิบกระซาบอยู่ข้างหูเธอกำลังเตรียมบัตรพนักงานให้หลิงยวนค่ะข้างล่างถามว่าจะให้เขาอยู่ระดับไหนคะ เมื่อเห็นท่าทีของเธอคนอื่นๆที่อยู่ในห้องประชุมพากันหยุดพูดทันที ฉินอีครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะหยิบปากกาขึ้นมาขีดขีดเขียนเขียนไปบนกระดาษว่าเหมือนหลัวคังอัน ไปหลิงหลงงุนงงหอการค้าแบ่งระดับพนักงานออกเป็นสวรรค์ปฐพีมนุษย์3ระดับระดับที่ให้หลัวคังอันคือสวรรค์ไปหลิงหลงจึงรีบกล่าวเตือนว่าชั้นสวรรค์นี่ต้องจัดห้องทำงานส่วนตัวให้นะคะ ฉินอีเอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อบอกเป็นในไปหลิงหลงเข้าใจทันทีเรื่องเหล่านี้ฉินอีจะเป็นคนคิดเองตอนนี้ยังไม่ต้องถามมาก เธอจึงยื่นมือไปหยิบกระดาษที่อยู่ตรงหน้าฉินอีแผ่นนั้นไปก่อนจะเอาไปเผาทิ้ง หลังประชุมเสร็จเรียบร้อยฉินอีก็เดินออกจากห้องประชุมไปก่อนไปหลิงหลงเดินตามอยู่ด้านหลัง ซูเฉียวหลินยืนรออยู่ด้านนอกภายในมือถือบัตรพนักงานของหลิงยวนที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยเมื่อเห็นไปหลิงหลงก็รีบเดินตามเข้าไปผู้ช่วยไปเขาไม่รู้ว่าคุณหลินไปไหนแล้วค่ะพวกเราเองก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อเขาอย่างไรหากเขาไม่มีบัตรนี้เวลากินข้าวตอนกลางวันน่าจะลำบากค่ะ ไปหลิงหลงตอบกลับไปตอนนี้เขาไม่มีที่ไปน่าจะอยู่กับหลัวคังอัน ตอนนี้ที่นี่มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าหลิงยวนจะมาทำงานอะไรซูเฉียวหลินไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ไปหลิงหลงรู้ ค่ะซูเฉียวหลินเข้าใจรีบเดินออกไปทันทีแต่ใครจะไปรู้ว่าจู่ๆฉินอีจะหยุดฝีเท้าแล้วยื่นมือเข้ามา กล่าวว่าเอามาให้ฉันเดี๋ยวฉันแวะเอาไปให้เอง ภายในใจซูเฉียวหลินรู้สึกหมดคำพูดเธอยังโสดอยู่เมื่อครู่เพิ่งจะรู้ว่าหลิงยวนได้บัตรพนักงานระดับสวรรค์จึงคิดที่จะฉวยโอกาสนี้ไปทำความสนิทกับหลิงยวนใครจะไปรู้ว่าท่านประธานจะยื่นมือเข้ามาได้ เธอย่อมไม่กล้าขัดคำสั่งประธานรีบเดินเข้าไปสองมือประคองบัตรพนักงานส่งให้ ชินอีรับเอาบัตรพนักงานมาเสียบเข้าไปในกระเป๋าเสื้อก้าวเดินอาดออกไปต่อ จากนั้นเธอก็คล้ายลืมเรื่องบัตรพนักงานไปหลังชินอีวุ่นอยู่กับงานอีกครู่ใหญ่เธอถึงจะกลับมายังห้องทำงานของตัวเองนั่งลงด้านหลังโต๊ะทำงานของตัวเองเอนหลังพิงเก้าอี้พลางถอนใจออกมายาวๆจากนั้นทำงานอยู่อีกพักหนึ่งจนกระทั่งใกล้ถึงช่วงกลางวันถึงจะได้พักเหนื่อย รองเท้าส้นสูงที่อยู่ใต้เท้าถูกถอดออกเท้าทั้งสองเหยียบลงพื้นได้ผ่อนคลายอยู่ใต้โต๊ะทำงาน ไปหลิงหลงวางชาถ้วยหนึ่งลงตรงหน้าเธอกล่าวถามว่าตอนเที่ยงอยากจะทานอะไรหน่อยไหมคะ ชินอีกล่าวไม่รู้สิเธอจัดการเลยก็แล้วกันใช่เพิ่มกับข้าวมาอีก2 อย่าง ได้ค่ะไปหลิงหลงหมุนตัวออกไปจัดการหลังเธอเดินออกไปแล้วฉินอีจึงยื่นมือไปในกระเป๋าเสื้อของตนหยิบเอาบัตรพนักงานของหลิงยวนออกมามองดูรูปที่อยู่บนบัตร รูปที่หลิงยวนรวมผมเป็นหางม้าไม่รู้ว่าถูกคนเอามาติดไว้บนบัตรตั้งแต่เมื่อไร บัตรพนักงานถูกยัดกลับเข้าไปในกระเป๋าเธอลุกขึ้นยืนอีกครั้งเดินมายังหน้าต่างด้วยเท้าที่เปลือยเปล่าเดินไปเดินมาอยู่ตรงหน้าหน้าต่างบานใหญ่ 2-3 บานสุดท้ายหยุดยืนอยู่ตรงหน้าต่างบานหนึ่ง หลังไปหลิงหลงเดินเข้ามาฉินอีก็กวักมือเรียกเธอก่อนจะยื่นมือชี้ออกไปห้องทำงานของหลิงยวนเอาเป็นห้องนั้นก็แล้วกัน ไปหลิงหลงกระเถิบเข้าไปดูพบว่าเป็นผลที่อยู่ใกล้ๆกับห้องนี้ผลหนึ่งอยู่ต่ำกว่าห้องนี้เล็กน้อยหากอยู่ในผลนั้นจะมองเห็นภายในห้องทำงานห้องนี้ไม่ชัดเจนแต่ถ้ามองลงไปจากหน้าต่างของห้องนี้จะสามารถมองเห็นเหตุการณ์ภายในห้องนั้นได้มากกว่าครึ่ง แหมนี่คิดจะจับตาดูหรือว่าจะทำอะไรไปหลิงหลงบ่นพึมพำในใจขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางกล่าวห้องนั้นมีคนแล้วค่ะ ฉินอีหันหน้ากลับมาจ้องมองเธอไปหลิงหลงยิ้มเจื่อนได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะหาข้ออ้างเหมาะๆให้เขาออกไปมือหนึ่งก็ลูบคางตัวเองพลางครุ่นคิดการจะไล่คนออกไปโดยไม่ให้ใครสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับหลิงยวนนี่มันยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฉินอีหมุนตัวเดินไปตรงหน้าชั้นหนังสือดันชั้นหนังสือให้เปิดออกก่อนจะเข้าไปในห้องที่อยู่ด้านหลังเดินไปตรงหน้ากระจกบานหนึ่งหันซ้ายหันขวามองดูตัวเองในกระจกยกมือขึ้นมาแอกับผมที่มัดรวบเอาไว้ส่องกระจกจัดผมเผ้าของตัวเอง จุลภาคจุลภาคจุดจุดถึงเวลากินข้าวแล้วไปกินข้าวกันเถอะหลัวคังอันที่นั่งขี้เกียจอยู่บนโซฟามองดูเวลาบนนาฬิกาข้อมือก่อนจะลุกขึ้นยืนปิดฉากแสงที่กำลังฉายภาพอยู่กวักมือเรียกหลิงยวนที่กำลังนั่งพิงอยู่บนโซฟาเหมือนกัน หลิงยวนกล่าวไม่ต้อง ไม่ต้องได้ยังไงหลัวคังอันดึงเขาขึ้นมาฉันรู้ว่านายไม่กินข้าว10 วันครึ่งเดือนก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ฉันเป็นเจ้ามือนายต้องเห็นแก่หน้าพี่น้องอีกอย่างนายเพิ่งจะมาทำงานวันแรกไม่ใช่เหรอไงนายไม่อยากจะไปดูโรงอาหารชั้นสวรรค์ของตระกูลฉินเหรอ ตกแต่งไม่เลวเลยนะก็ถือซะว่าไปทำความคุ้นเคยกับสถานที่แล้วกัน ในเมื่อพูดแบบนี้หลิงยวนก็ได้แต่ต้องตามใจเขาอย่างไรเสียตอนนี้เขาก็ว่างไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอีกทั้งอยู่ในห้องคนอื่นก็ไม่สามารถฝึกฝนอะไรได้อยู่ดี แต่หลังจากที่ทั้งสองคนมาถึงโรงอาหารพวกเขาก็เจอกับปัญหาหลิงยวนที่ไม่มีบัตรพนักงานไม่สามารถเข้าไปได้ โปรดติดตามตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจุลภาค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